พี่น้องครับ พี่น้องครับ สายอ่างครับมื้อนี้ สายอ่างนะครับ มีสายอ่างมาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ แม่เผือกลึกใหญ่อ่าง เบิ่งหน้าเขา คอตันจือลือ นี่ สายเพชรอุดรพี่น้องครับ สายเพชรอุดร พุ้นล่ะ โอ้โห อ่างใหญ่ลึกบักคักเลย พุ้นล่ะ เอ้ย เป็นจังได๋เบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งเอา พุ้นล่ะ เบิ่งโคกอ่างลาว ท้องสุกได้หลายเดือนแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ตรวจ บ่ได้ตรวจ พุ้นล่ะ เบิ่งอ่าง ก็เป็นควายสายเพชรอุดรนะครับ เบิ่งหน้าเขา พุ้น โอ้โห สูง 135 นี่ พุ้นล่ะ เห็นบ่ มีลูกตัวแม่สีดำ มีลูกตัวแม่สีดำ สิเปิดพร้อมกันทั้งลูกทั้งแม่มื้อนี้นะครับ พุ้น หลังว่ามันแป้นหน้าแปด โอ้โห พุ้นล่ะ คัก พุ้น พุ้น <laughs> เบิ่งหน้าอกลาว เบิ่งหน้าอกลาวบักใหญ่เลยพุ้น เห็นบ่ พุ้น โอ้ย นี่ ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องพี่น้องครับ พุ้น เบิ่งกระโดด เห็นบ่ เบิ่งกระโดดพุ้นล่ะ ป๊าด เอา เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งลูกบัด ผมจะพาเบิ่งลูกลาวพี่น้องว่ามันใหญ่ขนาดใดนะครับ โอ้โห สุดยอด ลูกสาว ลูกสาว นี่ลูกสาว วัดเบิ่งละ 130 เด้อพี่น้องนะครับ วัดแล้ว 130 นะครับ นี่ลูกเบิ้มจูเนียร์ พุ้น เบิ่งหางเบิ่งท้าย บ่มีตำหนิจักหม่อง พุ้นล่ะ เงาหางดี จิ้มดี ต้นโตยาวสมุดพุ้น เห็นบ่ พุ้น พุ้น โอ้ คัก พุ้น นี่ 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 เห็นบ่ เอกสารใบหลอดครบนะครับ นี่ ปีกว่า ปีกว่า นี่ แม่เผือก แต่ว่าให้ลูกดำนะครับ แม่เผือกให้ลูกดำนะครับ เอา ผู้ใดสนใจยังทักเข้ามาพี่น้องครับ นี่ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาเลยครับพี่น้อง เปิดลูกพร้อมแม่นะครับ มื้อนี้นะครับ ราคาแบบเบาๆนะครับ โอ้ ว่ามันน้ำหนักเป็นตันพุ้นละนี่ พร้อมลูกสาวเบิ้มจูเนียร์ ที่พี่น้องเบิ่งไปนะครับ ปีกว่านะครับ สองตัวมื้อนี้เปิดราคาย่อมๆ ให้พี่น้องเกษตรกร FC ที่เลือกไปพัฒนาครับ ราคาเปิดตอนนี้ 50,000 กับ 5,000 50,000 กับ 5,000 นะครับ ต่อรองได้นิดๆครับพี่น้องครับ อ้าว ขอบ